ไปรถกูคุยชนน้ำเฮียอะไรเนี่ยไปดิ
อ๋อ
บอกแกมึงจะชนกูเฮีย แม่งโคตรแม่งแม็กควีน
มึงดูมึงชนกูแบ็คควีน
ลงก่อน
กูไม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็ค
แตกเลยอ้าว
พ่อมันเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมคุณเลี้ยวรถไม่ไปวะไอ้สัตว์
เข้าไปในนี้เลย
ไม่กันเลี้ยวไม่กันเลี้ยวไม่ติดไอ้สัตว์ก็เหี้ยเลย
อ๋อ
แล้วไม่เสียงเสียงรถก็โคตรเหี้ยเลย
ไปชนกัน
นี่เจอกูแม็คควีน โคตรเหมือน
แจ็คเสียงรถในจอกูเหี้ย
อ่า
เสียงรถในจอกูก็เหี้ย
เนี่ย
มันเลี้ยวออกโคตรยากเลยเนี่ย สาดโอ้ยยกล้อจะเข้
เฮ้ย อ๋อ กูไม่เหี้ยเลย
อ้าวล้อหลุดมันเลี้ยวซ้ายเองมันเป็น
อ่ะ
เสียงรถในจอกูเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
อ่ะ สามไม่ได้กูลองลดเสียงเกมก่อนเฮียเสียงโคตรดังเลย
เสียงรถโคตรดัง
สามสองไปเลยไปเลยไปเลย
เอา
อืม
ไม่แย่อย่างแรง เป็นแม็คควีนว่ะสมเป็นแม็คควีนจริงๆอ่า
ไปเลย ดูกูชนนะเว้ยดูแม็กควีนดูกูชนนะเว้ย
เราเราเรา
อ่า พี่เกือบตายสัตว์เอา
ไม่ได้คุยไปแข่งกูเองกูบอกกันแล้วละ
เอาเหี้ยกูตายเลยเหรอ
อะไรวะ
เมื่อกี้รถระเบิดไอ้เหี้ย
อ๋อชนทีสัตว์
เดี๋ยวใครขับมามึงอย่าชนกูนะไอ้สัตว์เออ
โอ้ยเบรกไม่ได้อืม เจอกู
สาม สองหนึ่งไปเลย
ไอ้แย่โอ้ทำไมกูออกช้าจังวะอ้าวชน
เป็นไงแจ็ครถขนมมึงไงเนี่ย
ไอ้สัตว์
เราจะแข่งสามรอบนะแข่งสามรอบ
สามรอบเหี้ยรถกูไปได้ไงรอบแรกเลย
โดนกูโดนกู
เจ้าเจ้ากูแม่งกูแม่งยื่นแหลบมึงรอบเลยเลยสัตว์
เอาบอกแจ็คไอ้เหี้ยเอาแจ็ครอก่อนเอาแจ็ครอก่อน
ไอ้แย่แซงเลย
เอาแจ็ครอก่อน
ไม่รอไม่รอกูต้องที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเนี่ยรอกวนพังอะเนี่ย
อ๋อเลี้ยวขวาเองไอ้สัตว์
แล้วก็โดดนี่แล้วก็โดด
เว้ยรถ
สามสองหนึ่งไปเลย
ไม่แย่ไอ้สัตว์
ไม่ออกจากเลยละ
แม่งจะขับถึงสามรอบไปไหนสัตว์
แรง
อ้าวรถกลัว
แล้วมันพลิกเรา
ดูอีก
อ้าวทำไมมันพลิกง่ายจังวะ
ดูอีกละ สองสามไปเลย
บอกโย่ไอ้สัตว์ ไอ้รถติดกันเหี้ย
เบียดกันนะเบียดเลย
ไม่สะบัดเลย
เสียง
รถหมุน
อ๋อเอฟมันกูลอยได้ไอ้สัตว์ เย็ดไอ้สัตว์กูขับกลับหลังไป
แจ็ครอ
กูกูขับกลับหลังไปว่ะ
แจ็ครอก่อน
กูคว่ำเลยแหละ
เฮ้ยก็เหี้ย ก็เหี้ย
ไอ้สัตว์ระบบเกม
ก็เหี้ยอะไรอะ
เรียกว่าเอารถเอฟเอฟแปดเอฟมัน
รถกูมันหันเองว่ะอ๋อ
กูไปละกูไปละนี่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 
ไอ้ไปกูบังกูบังกูบังเฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ
ไม่ให้บังไม่ให้บังไม่ให้บัง
ไอ้สัตว์เฮ้ยมาชนกู
นี่เบียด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 เว้ย
ไม่แย่ตายมึง
เฮ้ยเบียดเอง
โอ้รอดไปดิ
ยังยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ไม่รอดเลยอยู่
รอดอยู่
ไอสัตว์ อ้าว ไม่ไงเจอเป้าหมาย ไอสัตว์
อ้าวอ้าวอ้าวเป้าหมายนิ่งเป้าหมายนี่ไงเป้าหมาย
โอ้พังเลยอ้อ
ไม่ขับตรงไม่เลี้ยวให้เองเยอะเฮ้ยเชี่ย
โอเคโทษนะ
เค อู้ไฟไหม้เลยว่ะ
เริ่มแก้ไฟเราแก้ไฟใหม่ละ
ไอ้เหี้ยมึงจะเป็นดอมไหมอ่ะ
อ๋อ
ถ้ามันออกเกม
นี่
เร็วถ้ากูกระโดดคือไปเลยนะถ้ากูกระโดดคือไปเลยนะ
เออ
เต็มตัวเต็มตัว
อ้าว <laughs> กูดูโคตรช้าเลย อ้าวไอ้สัตว์
แม่งขับเป็นกูอีก
เหี้ยเนี่ย เออกูกลับมาอืมโอ้โหโคตรเท่ skill พระเอกอืม
skill เอกอีอ่ะ
คือว่าเอกก็มา
ไอ้เหี้ยแล้วกูตามไม่ทันเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อแล้วกูหมุนตัวน้องแล้วกูหมุนตัวเฮียไอสัตว์เบเบดไอ้เหี้ย
อ้าว ไม่ ไง
คิวเอกแล้ว
เบเบด
skill พระเอก
คิวเอก คิวเอกแล้ว
เอาล้อกูไอ้สัตว์
บอกเจ๊งไม่ บอกเจ๊งไม่ บอกเจ๊งไม่จ้างคนยิงล้อกูไอสัตว์
เร่ง speed นี่สัตว์ แตกเป็นขนมเลยเหี้ย